กระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองนะคะ คันนี้ดูจากรูปแล้วสภาพยังดีอยู่เลยนะคะ รถกระบะบ้านๆนะคะ Isuzu d-max Speed Cab ค่ะ 2.5 DDI Hi Lander นะคะ รถกระบะปี 08 เป็นรถกระบะตัวสูงด้านหลังมีโรบาร์นะคะ เครื่อง 2,500 ซีซีดีเซลค่ะ ราคา 159,000 บาทนะคะ พร้อมใช้พร้อมขับได้เลยค่ะทุกท่านไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเพิ่มนะคะ สามารถใช้งานได้เลยค่ะ เครื่องดี เกียร์ดี ทนทานและประหยัดด้วย หน้าหลังก็เดิมๆ ไม่มีชนหนักนะคะ น็อตไม่ขยับค่ะ ช่วงล่างแน่นๆ สีสันดูสวยดูเดิมนะคะ แอร์เย็นภาษี 69 เล่มมีครบค่ะ รถมือสองเกียร์ธรรมดากระจกเป็นไฟฟ้า เจ้าของดูแลรักษากันเป็นอย่างดีเลยค่ะ ท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อทักคุยนัดดูรถกันได้นะคะ ติดต่อสายตรงเข้าไปได้เลยค่ะ ตามช่องทางการติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป แอดใส่ช่องทางการติดต่อผู้ขายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ